ฟุตซอลหญิงชิงแชมป์โลกนะฮะคู่อาร์เจนตินาเจอโปแลนด์นะฮะวันนี้สนุกมากนะครับมีใบแดงด้วยอาร์เจนตินาชนะไปสามต่อสองนะครับ โดยครึ่งแรกอาร์เจนตินาขึ้นนำ สามศูนย์ นะครับซินวีน่านาทีที่เก้าอากอตติน่านาทีสิบเอ็ดรูเซียนาทีสิบห้านะครับก่อนจบครึ่งแรกนาทีวินาทีสุดท้ายนะครับเนื่องจากนักกีฬาของอาร์เจนตินาเนี่ยไปทำฟาวล์ของนักกีฬาโปแลนด์นะครับโดนใบเหลืองที่สองนะครับก็เลยเป็นโดนแดงนะครับครึ่งหลังจะต้องมีผู้เล่นในสนามแค่สามคนสองนาทีจะว่างจะเป็นพื้นที่ของโปแลนด์นะครับเพราะว่าผู้เล่นโดนใบแดงเนี่ยจะว่างไปสองนาทีนะครับแน่นอนโปแลนด์ก็ไม่เสียโอกาสนะครับอาก้ากลับมาตีตื้นขึ้นมานะครับนาทียี่สิบสองตามเป็นหนึ่งต่อสามนะครับ แล้วก็เล่น power play เจ็ดนาทีสุดท้ายนะครับ บอกได้เลยนะครับแอนนามาตีตื้นให้เป็นสองต่อสามในนาทีสามสิบเก้านะครับถ้ามีเวลาเหลืออีกสักนิดนะครับมันแน่นอนนะครับมีลุ้นแน่โปแลนด์สุดท้ายอาร์เจนตินาเอาชนะ โปแลนด์ไปสามต่อสองแน่นอนคู่นี้นะครับ ในกลุ่ม A นะครับ นัดแรกอาร์เจนตินาชนะฟิลิปปินส์นะครับเจ้าภาพไปหกต่อศูนย์แล้วนัดนี้ มาชนะโปแลนด์อีก สามสอง โอกาสเข้ารอบเส้นทางใสๆเลยนะครับ